สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะสอนพวกเราในเรื่องของร้อยละของจำนวนนับ เรื่องนี้นะคะก็เริ่มเกี่ยวข้องกับโจทย์ปัญหาขึ้นมาเพียงเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ลึกมาก เพราะฉะนั้นครูอยากให้นักเรียนทุกคนทำความเข้าใจไปพร้อมๆกับคุณครู ครูก็จะมีสถานการณ์เกี่ยวกับร้อยละของจำนวนนับมาให้พวกเราดูคร่าวๆนะคะ ซึ่งก็ได้หยิบยกมาจากในหนังสือเรียนของเราเอง ซึ่งในหนังสือเรียนของเราก็จะมีตัวอย่าง ให้เราสามารถที่จะไปเปิดดูทบทวนเนื้อหาในหนังสือเรียนเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกัน ไปดูตัวอย่างไปพร้อมๆกับคุณครูกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกอม หนึ่งพันหนึ่งร้อย เม็ด คิดเป็นลูกอมกี่เม็ด ในการหาคำตอบในโจทย์ปัญหาเหล่านี้นะคะ ให้นักเรียน นำความรู้ในเรื่องของร้อยละแล้วก็เปอร์เซ็นต์มาใช้ ก็คือเราจะเปลี่ยนจาก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนนะคะ มาพิจารณาตั้งแต่ข้อความบรรทัดแรกเลยนะคะ วิธีทำนะคะ ลอกโจทย์มาก่อนเลย ลอกโจทย์มา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกอม หนึ่งพันหนึ่งร้อย เม็ด คิดเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมคะ คิดเป็นกี่เม็ด เราก็จะเขียนตั้งแต่อ่ะมาวิเคราะห์ตั้งแต่ เรียกว่าข้อความแรกก่อนเลย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น เศษ สี่สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ของก็คือเครื่องหมายคูณนะคะ ก็คือไปคูณกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เท่ากับเราก็มาหาคำตอบได้เลย อาจจะใช้การคูณกันนะคะ สี่สิบห้า คูณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ได้คำตอบเท่าไหร่ แล้วก็มาหาร หนึ่งร้อย ก็ได้ แต่ที่คุณครูได้อธิบายพวกเรามาเกือบจะทุกคลิปเลย ครูได้สอนวิธีการตัดทอน เพื่อจะได้ง่ายแล้วก็ได้ฝึกทักษะการ คิดรวบยอดด้วยนะคะ มาดูวิธีการตัดทอนกันค่ะ อย่างเช่น ศูนย์ ตัด ศูนย์ ศูนย์ ตัด ศูนย์ ตัวส่วน ข้างล่างเหลือ หนึ่ง ใช่ไหมคะ ไม่นิยมนำมาเขียนก็จะเหลือแค่ สี่สิบห้า คูณกับ สิบเอ็ด ข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็น สี่ร้อยเก้าสิบห้า เมตร จึงสรุปได้ว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกอม หนึ่งพันหนึ่งร้อย เม็ด คิดเป็น สี่ร้อยเก้าสิบห้า เม็ด เรียบร้อย ง่ายกันไหมคะ เราสามารถตรวจคำตอบโดยใช้เครื่องคิดเลขได้นะคะ อันนี้ครูไม่ได้ห้าม เพราะอีกอย่างหนึ่งเราจะได้ใช้เครื่องคิดเลขเป็นด้วย เพราะในปัจจุบันนี้ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนห้างสรรพสินค้า ร้านค้าซื้อของต่างๆ ทุกคนก็ต้องใช้เครื่องคิดเลขให้เป็น บางคนเรียนมาจนถึงป ห้า ยังไม่เคยใช้เครื่องคิดเลขเลยก็มี หรือบางคนเห็นสัญลักษณ์ในเครื่องคิดเลขหลากหลาย แต่ก็ใช้ไม่เป็น เคยใช้แต่บวกลบคูณหาร แต่ในระดับชั้นป .ห้า นี้อ่าเราก็จะเห็นเครื่องหมายที่เพิ่มขึ้นมาก็อย่างเช่นเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะซึ่งในเครื่องคิดเลขของเราก็จะมีเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันอ่ามาดูวิธีการที่คุณครูจะสอนวิธีการ กดเครื่องคิดเลขนะคะการจะหาคำตอบโดยใช้เครื่องคิดเลขก็มีประโยชน์เช่นเดียวกันไม่รู้ก็ไม่ได้เพราะเป็นสิ่งเหมือนจะ เป็นความรู้รอบตัวหรือก็ครูอยากให้เรารู้ในเรื่องของการใช้เครื่องคิดเลขไปในตัวด้วยนะคะ อ่ามาดูวิธีการกดเครื่องคิดเลขอย่างเช่น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกอม หนึ่งพันหนึ่งร้อย เม็ดใช่ไหมคะการที่เราจะตรวจคำตอบในข้อนี้ก็ให้เรากด หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่ะไปคูณกับ สี่สิบห้า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้คำตอบเลยในเครื่องคิดเลข สี่ร้อยเก้าสิบห้า แต่บางกรณีนะคะ เครื่องคิดเลขบางตัวนะ อาจจะไม่ได้คำนวณออกมาเป็นคำตอบให้เราเลย บางตัวอาจจะต้องกดเครื่องหมายเท่ากับด้วย ถึงจะได้เป็นคำตอบนะคะ มันแล้วแต่รุ่นว่าเครื่องคิดเลขของเราเนี่ย เอ่อ เป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหน ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็อาจจะต้อง ยังต้องกดเครื่องหมายเท่ากับ แต่ส่วนใหญ่แล้วทุกวันนี้น่าจะไม่ได้กดเครื่องหมายเท่ากับแล้ว แค่กดถึง เอ่อ แค่เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์แค่นี้ก็จะได้เป็นคำตอบนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้เครื่องคิดเลขในการตรวจคำตอบได้เช่นเดียวกัน ก็ฝึกใช้ไว้นะคะ เผื่อว่าในอนาคตเราจะได้กดเครื่องคิดเลขเป็นเห็นโจทย์ในลักษณะนี้ก็จะใช้ในการตรวจคำตอบ แต่นักเรียนก็อย่าลืมพื้นฐานนะคะ ในการจัดวางโจทย์เผื่อว่านักเรียนไปสอบแบบอย่างเงี้ยอาจจะนำเครื่องคิดเลขเข้าห้องสอบไม่ได้ แต่ถ้านักเรียนไม่มีความรู้พื้นฐานในการหาคำตอบ เลยนักเรียนก็จะทำไม่ได้เช่นเดียวกัน ก็คือครูอยากให้รู้ทั้งสองแบบก็คือการคิดการแสดงวิธีทำออกมาเอง และก็ตรวจคำตอบโดยใช้เครื่องคิดเลขก็จำเป็นเช่นเดียวกันนะคะะมาดูข้อนี้จึงสรุปได้ดังนี้ค่ะ ก็ตอบเลยก็ตอบ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เมตรนะคะ เรียบร้อยนะ มาดูตัวอย่างที่สอง ร้อยละสามสิบเอ็ดของไข่ไก่สี่ร้อยฟอง คิดเป็นไข่ไก่กี่ฟอง เช่นเดิมค่ะ ร้อยละสามสิบเอ็ดของไข่ไก่ ร้อยละสามสิบเอ็ดสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็นเศษสามสิบเอ็ดส่วนด้วยหนึ่งร้อย ของก็คือคูณนะคะ ของคือคูณ คูณกับสี่ร้อยฟอง หาคำตอบ ใช้วิธีการตัดทอนก็ได้ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ ข้างบนใช่ไหมคะ ตัวเศษก็จะเหลือ สามสิบเอ็ดคูณสี่ สามสิบเอ็ดคูณสี่ ได้คำตอบเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ฟอง อ่ะ จึงสรุปได้ดังนี้ค่ะว่า ร้อยละสามสิบเอ็ดของไข่ไก่สี่ร้อยฟองคิดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ฟองนั่นเอง ถ้าหากว่านักเรียนจะตรวจคำตอบก็ทำแบบนี้เลย ให้เอาสี่ร้อยนะคะ ก่อนนะ สี่ร้อยตั้งนะคะ กดเครื่องหมายคูณ คูณกับ สามสิบเอ็ด ก็คือหมายถึงร้อยละ สามสิบเอ็ด ตัวนี้ ร้อยละ ซึ่งในเครื่องคิดเลขเราสังเกตไหมคะ มันไม่มีคำว่าร้อยละ แต่มันจะมีเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคุณครูได้อธิบายไปในคาบที่แล้วแล้วว่าร้อยละ อ่ะ สมมุติร้อยละ สามสิบเอ็ด หรือว่าร้อยละยี่สิบ ก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าร้อยละ สามสิบเอ็ด ก็ต้องมีค่าเท่ากับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แทนเครื่องหมายร้อยละเนี่ย แทนด้วยเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะได้เป็นคำตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ในเครื่องคิดเลขของเรานั่นเอง นี่ก็คือประโยชน์ของการใช้เครื่องคิดเลขในในการตรวจคำตอบนะ ข้อนี้ก็จะตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ฟอง เรียบร้อยค่ะ ต่อไปข้อที่สาม แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำดื่ม สองพันเก้าร้อย ขวด คิดเป็นน้ำดื่มกี่ขวด เหมือนเดิมค่ะ ถึงแม้ว่าโจทย์จะให้มาเป็นตัวหนังสือ แต่เราก็ห้ามสับสนนะคะ ยังไงก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เช่นเดิม ก็ได้เป็นเศษ แปดสิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย ของก็คือเครื่องหมายคูณไปคูณกับ สองพันเก้าร้อย หาคำตอบได้เป็น ศูนย์ ตัด ศูนย์ ศูนย์ ตัด ศูนย์ เหลือ แปดสิบสอง คูณ ยี่สิบเก้า ได้คำตอบเป็น สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ขวด จึงสรุปได้ดังนี้ค่ะว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำดื่ม สองพันเก้าร้อย ขวดคิดเป็น สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ขวดนั่นเอง เหมือนเดิมวิธีการกดเครื่องคิดเลขเพื่อตรวจสอบเราก็กด สองพัน เก้าร้อย ก่อน กดเครื่องหมายคูณ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็กด แปดสิบสอง แล้วก็เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ เครื่องคิดเลขก็จะคำนวณให้เราเลยได้คำตอบเป็น สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด แต่ถ้าในกรณีที่เราหาคำตอบมาก่อนใช่ไหมคะ แล้วเรามากดเครื่องคิดเลขที่หลังคำตอบไม่ตรงกัน นักเรียนก็ต้องมาดู วิธีทำของเรานี่แหละ น่าจะคูณเลขผิด หรือเปล่านะคะ ข้อนี้จึงสรุปได้ว่าตอบ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ขวดนั่นเอง มาดูข้อที่สี่ค่ะ ร้อยละห้าสิบสี่ของหนังสือ สามร้อยห้าสิบ หน้าคิดเป็นกี่หน้า เหมือนเดิม ร้อยละห้าสิบสี่ เขียนเป็นเศษส่วนได้เป็น ห้าสิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับ สามร้ อยห้าสิบ หาคำตอบค่ะ ศูนย์ตัดศูนย์เห็นไหมคะ ตัวส่วนเหลือเป็นสิบใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าตัดศูนย์ออกไปนะ เพราะว่าตัดได้ทีละคู่นะคะ ศูนย์ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงในข้อนี้ ให้เรานำห้าสิบสี่มาคูณกับสามสิบห้าก่อน ได้คำตอบเท่าไหร่เราก็ไปหารกับสิบนะคะ ข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หน้า จึงสรุปได้ว่าร้อยละห้าสิบสี่ของหนังสือสามร้อยห้าสิบหน้าคิดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หน้านั่นเอง เหมือนเดิมการกดเครื่องคิดเลขให้กดจำนวนนับก่อนนะคะ สามร้อยห้าสิบ คูณกับร้อยละห้าสิบสี่ก็คือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เครื่องคิดเลขก็จะคำนวณออกมาให้เราเลยเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ประมาณนี้นะคะ ข้อนี้ก็ตอบ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หน้า อ่ะ ทีนี้ให้นักเรียนตรวจสอบความเข้าใจของเราเหมือนกับที่คุณครูได้อธิบายไปเลยค่ะ คุณครูให้พวกเราทำแค่หน้าเดียวนะคะ ในนี้เขาบอกว่าคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลข เอ่อ แล้วเติมคำตอบลงในช่องว่าง อันนี้ก็เป็นประโยชน์ก็คือ นักเรียนฝึกใช้เครื่องคิดเลข นะ บางคนจะคิดว่าถ้าใช้เครื่องคิดเลขเลย เราก็จะคิดไม่เป็นจริงๆไม่ใช่นะคะ แม้แต่เครื่องคิดเลขในอนาคตทุกคนก็ต้องใช้ใช่ไหมคะ ห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านค้าตลาดอะไรทุกคนก็จำเป็นที่จะต้องใช้ โดยเฉพาะป ห้า สัญลักษณ์ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ย เคยเห็นทั่วไปตามเครื่องคิดเลขแต่บางคนใช้ไม่เป็นก็ไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นความรู้รอบตัว บางจะใช้เป็นแค่บวกลบคูณหารก็ไม่ได้ มีเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ใช้ยังไง เนี่ยในชั่วโมงนี้ครูได้อธิบายไปแล้ว นะคะ คำนวณออกมาให้ถูกต้อง ส่วนข้อสองใหญ่นี้นักเรียนก็แสดงวิธีทำออกมาเหมือนที่คุณครูได้อธิบายไปข้างต้นเช่นเดียวกันนะคะ เอ่อ ทำแค่หน้าเดียวหน้า ยี่สิบเอ็ด เสร็จแล้วถ่ายรูปส่ง ก่อนส่งตรวจสอบความเรียบร้อยด้วยนะคะ อ่ะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้ครูขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ